ถ้าใครหารถท่องเที่ยวอยู่ 1 คัน คันนี้โคตรแนะนำเลยนะครับ Versys650 ราคาไม่แรงด้วย กล่อง 3 ใบครบคันพร้อมชุดแต่งมาเลยครับ แต่งครบครบพร้อมออกทริปเลยนะครับ สปอตไลท์ 1 คู่ crash bar แบบเต็มบนล่างนะครับนี่จานเบรกปั๊มเบรกใหม่ๆ ชิวทรงสูง สีดำต้านลมอย่างดีนะครับ มีตัว balance แฮนด์ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ นี่ ยกเข้ามายกเยื้องนะครับ ใหม่กริบใสๆรถมือเดียวระดับพันกว่ากิโลนะครับนี่ กรองซ้ายขวานะครับของโมสปีดยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ใหม่กริบ นี่ถุงถึงอะไรอยู่ครบหมดนะครับ เบิกใหม่ใหม่กริบยังไม่เคยได้ใช้งานเลย ดอกยางเต็มๆเหลือๆ โซ่สเตอร์ใหม่ๆ พร้อมใช้งานนะครับ ดูเลขไมล์กันหน่อย 16,000 กิโลนี่มีตัววัดโวลต์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับปลอกแฮนด์ซ้ายขวาหนึบๆ เดี๋ยวทนหน้า ฟังเสียงกันนิดนึงมา กล่องหลังกีวีด้วยนะครับ โอเค อันนี้เราเปิดไว้ 159,000 บาทเท่านั้น คุ้มค่าราคามากเลยนะครับ ของแต่งครบๆพร้อมออกทริปเลย ไม่ควรพลาด